โอเล่พาพี่ไปดูหน่อยแม่ยายมาเกี่ยวข้าวแล้ว ไป เอาแม่เจ้ามาเกี่ยวข้าวเห็นบ่ แม่นบ่ โอเคโอเคเดี๋ยวข่อยเอาไปขายเห็นเบิดเด้อ <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปดูวันนี้เกี่ยวข้าวนะครับทุ่งนาจอนนี่มือปราบนะฮะนักท่องเที่ยวก็แวะมาเที่ยวกันเยอะนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแม่โอ้ครับมาจากจังหวัดไหนครับแม่ สระแก้วโอ้โห ขอบคุณมากเลยครับจากสระแก้ว โอ้ขอบพระคุณมากๆครับแม่ครับครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปเกี่ยวข้าวได้แม่เด้อครับต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจากจังหวัดสระแก้ว นี่ฮะวันธรรมดาก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะฮะมาให้กำลังใจผมนะครับสาธุปูญาผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ให้ร่ำให้รวยเด้อสวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเกี่ยวข้าวแป๊บนึงครับครับ บรรยากาศนะฮะนี่คือบรรยากาศแลนด์มาร์คทุ่งนาจอนนี่มือปราบอินดี้อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะ ทุ่งนานะฮะนี่ขึ้นชื่อว่าทุ่งนา แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนั่งทานข้าวทานกาแฟกันในซุ้ม บรรยากาศ พญาราชสีห์นะครับ เอาแล้วแม่เฒ่าผมลุยงานแล้ววะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวครับขออนุญาตไปคุยกับ คุณแม่หน่อยนะฮะ โอ้ หน้า พื้นนี่ทุ่งบางไงนะครับติดทางหน้าติดทางนะครับ หน้าติดทาง จอดรถมอสจอดรถก่อน เอาเลยจับ สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักทั่วประเทศไทยที่เคารพครับใครเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้รวยรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ วันนี้มาดูบรรยากาศของชาวไร่ชาวนานะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับมื้อนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับที่เรียกว่า เกี่ยวข้าวนะครับเนาะวันนี้ทุ่งนาจอนนี่มือปราบก็เอารถเกี่ยวมา2 คันนะครับหุ่นเจ้าของหน้าโตจริงครับมันยืนอยู่หุ่น <laughs> ของแท้วันเด้อแม่สวัสดีครับ แม่อันนี้มันต้องเอาเขาเอาไปเทเดินหุ่นแล้วเป็นบ่ครับ
เอาไปที่เดินแล้วไปที่ใส่ซีเมนต์ตัวนั้น
อ๋อเอาขึ้นไปเทใส่ซีเมนต์เนาะแม่เนาะ
แม่น ไปใส่ซีเมนต์ตัวนั้นบาดนี้ มัน เต็มซีเมนต์ตัวนั้นเขาเอาไปแยงปู
ถ้าแย่งปู
แม่
ตกลงผมต้องเอาล้านจอดรถทั้งหน้าปูบ่ปูเทเขาบ่
ก็นะ เททางนี้ซะก่อน
อ๋อ
การมันคันมันเบิดก็คือ บ่ต้องลานน่ะนะ
อ๋อ
มันไป
แม่ไปได้รถเกี่ยวมาได้บ้านไหนล่ะ
รถบ้านผู้ดอนน่ะนะ <laughs>
งานหัวดอนบ่เขาขั้นละเท่าไหร่เขาคิดราคาอย่างไร
เขาว่าไร่ละ550
ไร่ละ550นะครับเนาะรถเกี่ยวอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลนี่ไร่ละ550เขาก็สิแล่นไปเทให้มันบ่แม่
เขาก็มันเต็มเขาก็สิแล่นไปที่ให้มันเขาขุดที่มันสูงหลายรถเขาขึ้นบ่ได้
นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับเป็นได้หลายสอบบ่แม่ให้นี่
จังว่า <laughs> สิบ่ได้บ่จัก
แม่เฮ็ดข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเนี่ย
ข้าวเหนียวเบิด
ข้าวเหนียวบ่ โลละเท่าไหร่แม่ตอนนี้
โอ้ยถูกหลายเลยบ่อยากขายซ้ำ
บ่
อัน มันถือกิโลละ5 บาทเท่านั้น
แมนกิโลละ5 บาทครับโอ้เช่าหน้าเฮา บ่จนก็จักสิว่าจังไดแต่ที่ตนศาสตร์ครับค่าปุ๋ยผมสอบละปล่อย890แล้วผมยังจำได้ผมให้โอเล่แล่นไปซื้อ ปุ๋ยใส่ข้าวสอบละ890ค่ารถเกี่ยวไร่ละ550ขายข้าวโลละ5 บาทพี่น้องเอ้ยจังวะ อันอื่นแพงเบิดแต่ข้าวถูกจังวะจักแนวใดจังวะ นะครับ ก็คือผมก็คือสิบ่ขายดอกแม่
เออเนาะเอาไว้เฮ็ดหยังเสียดาย
เอาไว้ให้น้องนุ่งเขากินเอาไว้ให้พวกมาแต่ไสอีกกินเอาไว้ให้ลูกน้องกินดีกว่าเอาไปขายโลละ 5 บาทกับ
แม่น แม่นอยู่ เนาะ
บ่พอปานนั้น
บัดห่าเราไปซื้อเขาหรอกแพง
ครับ เดี๋ยวเอาไว้ให้ไก่ตีน้ำ
แม่น
เอาไว้ให้ไก่น้ำ นะครับ มาเดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาทุ่งนานะครับนั่นคือคุณแม่นะครับคุณแม่ของภรรยาผมขันภาษาอีสานเรียกว่าไม่เท่านะครับเนาะหน้ามุ่นหน้ามั่งเพิ่นผมมาเป็นเขยกับมาเฮ็ดมาสร้างมาแปลนนะครับเพิ่นก็ดีใจเห็นลูกมาเฮ็ดมาสร้างเจริญรุ่งเรื่องขึ้นนะครับเจริญรุ่งเรื่องขึ้นนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศวิถี ความเป็นอยู่ของอีสานบ้านเฮานะครับ ตะกี้หกแต่ได้ครับตอนผมมาเป็นเขยใหม่ๆที่นี่รกมากนะครับ กกไม้กกตอกเต็ม ข้างทางต้นกฐินนรงค์ ปี59ผมกู้เงินสหกรณ์ออมทรัพย์ได้เงินมาประมาณ 350,000ผมจำได้ ผมมาเป็นเขยปีแรกผมก็เลย เฮ็ดเถียงหน้าหลังนั้นขึ้น ขุดน้องสา ขึ้น ใส่เงินไปเบิดเกี่ยงแต่กระไดเพื่อนหน่อยมาหลังหนึ่งก็คือเถียงนาณปัจจุบันที่คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ครับผมก็ค่อยเก็บค่อยกำค่อยสร้างเก็บเล็กผสมน้อยมา จนวันนี้ครับก็เป็นอีกครึ่งความภาคภูมิใจ คือหน้าเนี่ยจริงๆแล้วก็คือซ้ำของเมียนะครับแต่ด้วยความว่าผมเนี่ย ก็บ่ค่อยมีเวลาต้องมาควบคุมกำกับดูแล เอาง่ายๆก็คือเวียกหลาย แม่ก็ด้วยแม่ก็ยังแข็งแรงท่านก็ มาทำให้ลูกนะครับแกก็ ใส่คนน้ำบานน้ำยังมาวานมาดำให้นะครับเนาะหอนย่ามเพิ่นก็เขาก็ซ้ำว่าเขาผมนี่แหละเขาผมกับเขาเมียนี่แหละแต่ผมก็แล้วแต่ว่าแม่เพิ่นสิเฮ็ดจังใดก็บ่ยากครับผมเป็นคนง่ายๆกับไทบ้านไทเมืองผมก็เป็นคนแนวนี้ นะครับ ไผสิเอาไปกินก็เอาไปเท่านั้นแหละครับผมก็พออยู่พอกินอยู่นะก็พอซื้อกินได้อยู่นะครับ ซ้ำเขาหมู่นี้ก็ผมก็ตั้งใจคือปีนี้ก็คือบ่ขายดอก เขาคันสิราคาซ้ำ5 บาท ผมเอาไว้ไก่ผมกิน ผมดีกว่านะครับผมสิเอาเคี้ยวไว้ไก่ตีผมให้พวก ฟาร์มเอาไปไว้หันละ ปีที่แล้วผมก็ได้อยู่ได้เขาให้ไก่อยู่ประมาณ100กว่าสอบอยู่ นะครับไว้กินอยู่กับประมาณเกือบ200สอบอยู่นะครับเนาะ มันก็หน้าแม่เพิ่นก็มีหลายธงหลายแปลงนะครับ เป็นยังไง มันขึ้นมาได้วะ มันสั้นเป็นวะ นะครับมาดูบรรยากาศ นี่ก็คือ จากทุ่งนาผืนหนึ่ง ที่ห่างจากตัวอำเภอ6 กิโล ผมก็เนรมิต เป็นทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบเป็นแลนด์มาร์คเป็นคาเฟ่ชื่อดัง จนสร้างเงินสร้างทองสร้าง รายได้ให้กับครอบครัวของผมนะครับ มาเป็นทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบด้วยแนวความคิดของผมที่ไม่เหมือนใครคิดนอกกรอบ ที่ผมอยากจะทำทุ่งนาผืนหนึ่งให้เป็นศิลปะอีกหนึ่งศิลปะที่ไม่เหมือนใคร ด้วยงาน interior ไม้ไผ่ เห็นอย่างนี้หมดไป4.5 ล้านนะครับในณเวลานั้นนะครับซึ่งไม่มีใครเห็นด้วยรวมทั้งภรรยา แต่ผมก็ประสบความสำเร็จใช้เวลา ได้ทุนคืนตั้งแต่3 เดือนที่แล้วนะครับทุกวันนี้ ก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เจ้าหุ่นฟางตัวนี้ก็เพิ่งสร้างขึ้นใหม่ หลังจาก สร้างตัวอาคารไม้ไผ่แลนด์มาร์กนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเสาร์อาทิตย์ก็มากันเยอะ ผมก็ยังมองว่ากำลังใจที่มีให้ผม นะครับหลายๆคนก็จะชื่นชอบและติดตามและให้กำลังใจผม ผมก็น้อมกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ ผมก็ยังคิดดีทำดีดีกว่าที่ผมเอาตำแหน่งหน้าที่และความรู้ในวิชาโจรไปหากินกับประชาชน นะครับผมหากิน10กิน100เก็บหอมรอมริบนะครับ แต่งตัวบ้านๆถ้าใช้ชีวิตบ้านๆรองเท้าจะขาดอยู่แล้วนี่ครับก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ ใส่มาเป็นปี2ปีใส่จับโจรใส่ช่วยชาวบ้าน ผมก็ชีวิตแบบนี้นะครับไม่ได้ติดหรูหราอยู่แต่ท้องไร่ท้องนาหากใครติดตามผมก็ไม่เคยจะเห็นผมไปโผล่ที่เซ็นทรัลไปโผล่ต่างประเทศไปโผล่ไหนเลยลูกเมียก็ได้อยู่แต่กับท้องไร่ท้องนาก็คิดฝันอยู่อย่างเดียวอยากจะเก็บเงินเพื่อจะซื้อที่ดินผืนสวยๆไว้เป็นมรดกให้ลูกนะครับหากวันหนึ่งผม หาชีวิตหาไม่ไปนะครับก็อยากจะทิ้งไว้ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่เป็นมูลค่าในอนาคตให้ลูกนะครับนี่ก็คือแนวความคิดของผม นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะครับที่ประสานงานเอารถเกี่ยวทีมงาน มาเกี่ยวข้าวให้นะฮะ ผู้ใดว่ามีเขากินก็มาขอเอาเด้อมาเอาน้ำผม นะยินดีให้มาแบ่งเอามาหาไอ้จอนนี่ไปว่ามีเขากินนะผมให้พร้อมให้น้ำใจผมก็เป็นคนแนวนี้แหละครับ วันไหนแบ่งปันได้ผมแบ่งปันอันไหนช่วยเหลือได้โดยที่ตนเองไม่เดือดร้อนผมก็พร้อมช่วยนะครับ นี่ มาเดี๋ยวเดินออกไป ตรงนี้ เดี๋ยว อนาคตก็คงตั้งใจว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ ที่ดินตรงนี้ของผม ในอนาคตนั่นแหละฮะก็กะว่าจะลงปตท.เพราะว่ามันถนนติดทางอาเซียนที่จะไปเที่ยว 3,000 โบกโขงเจียมได้ นะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาดลูกสาวโตเป็นสาว ให้ลูกสาวดูแลกิจการปั๊มน้ำมันต่อไปนะครับ คิดฝันวาดฝันก็ไม่เพ้อฝันครับก็ทำไปเรื่อยๆ เท่าที่แรงมีอยู่นะครับเขาเรียกว่าทางถอยหลังของผมหากวันหนึ่งผมลาออกจากข้าราชการ ตำรวจผมก็ยังพอมีธุรกิจพอมีรายได้นะครับ มีที่ทำมาหากินเขาเรียกว่าทางถอยหลังเขาเรียกว่าวิธีผมเรียกวิธีของผมว่าวิธีการวางแผนจัดการชีวิตในอนาคตนะครับหากวันหนึ่งผมอยากจะลาออกจากข้าราชการตำรวจมาเป็นเกษตรกรผมก็ยังพอมีท้องไร่ท้องนามีที่ดิน พอได้ทำธุรกิจนะฮะตรงนี้อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆก็ได้หรือไม่เป็นปตท.อาจจะเป็น PT ไม่เป็น PT ก็อาจจะเป็นปั๊มน้ำมันเอกส่วนตัวสร้างขึ้นมาเองก็ได้นะฮะเพราะมันเป็นถนนที่ผู้คนสัญจรเยอะ แค่ใช้ขายน้ำมันตามมอเตอร์ไซค์หรือ รถไถรถเกี่ยวก็พอจะอยู่ได้นะฮะก็ เดี๋ยวรอลูกสาวโตขึ้นก็ค่อยแนะนำ ประสบการณ์ทางธุรกิจของตนเองให้ลูกฟังนะฮะ <coughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ FC ผมทั่วประเทศนะครับ มีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีก็แวะมาทานกาแฟทานข้าว ก็เร็วๆนี้ก็จะเปิดลานกลางเต็นท์นะครับ โต้ลมหนาวณทุ่งนาของผม นะครับ โต้ลมหนาวณทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบนะครับบรรยากาศก็ดีนะครับ
เจ้าของรถเพิ่น
สวัสดีครับไอ้ อยู่บ้านหัวดอนเฮานี่บ่
รถเท่าไหร่ครับ
เอามาหันถามลูกน้องว่าอยู่บ้านท่าเสียว
แต่มึงวบอยู่แต่เสียวเอ๋
อ๋อ อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อ
สามคนอยู่แต่เสียวครับ รอน
เอาไล่550ไว้อ๋อราคานี้เนาะ
เพราะว่าเป็นรถดูมันโดนกระสอบราคาหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นรถอุ้ม
อยู่ไปที่
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรถอุ้มครับเดี๋ยวพ่นเกี่ยวแล้วพ่นก็จะมันอุ้มเข่าไว้ทั้งในรถนะเดี๋ยวก็จะไปเทใส่ลานปูนไปตาก นะครับก็สิเก็บไว้กินไว้ ให้ไก่แหละครับ นะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับขอเป็นกำลังใจต้องกราบขอบคุณคุณแม่นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ลูกทั้งสองมาโดยตลอดนะครับ และก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ทั่วประเทศหากมีโอกาสมาอุบลราชธานี แวะมาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่มือปราบมาทานกาแฟทานอาหารเที่ยวชมแลนด์มาร์คนะครับณอุบลนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้พบเจอแต่ ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับจากใจจอนนี่มือปราบอินดี้ครับสวัสดีครับ